ถ้าอย่างนั้นไปพบกับนิชคุณและพีช พชร BRAND'S Genius Duo ของแบรนด์ซุปไก่สกัดค่ะ
คุณอา เขาให้เราเป็นนางฟ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ปากเลอะนะคะ
อุ้ยเช็ดปากหน่อยลูก
นี่ไม่ต้องยื่นปากขนาดนั้น และอย่าคิดว่าฉันจะยื่นให้ของดีๆทั้งนั้น
เก็บไว้ เก็บไว้
แต่บอกก่อนนะจ๊ะ
ค่ะ
นี่คือน้ำจิ้มเพราะคนข้างล่างจะได้ใกล้ชิดมากกว่าที่ฉันใกล้ชิด
อะไร จะได้ใกล้ชิด BRAND'S Genius Duo ทั้งคู่เลยเหรอ
ถูกต้องแบบเนื้อแนบเนื้อลอย
โอ้
ว้าว
ตาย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 
อืม
แต่แต่ก่อนอื่นเราเราไปตรงไหนดีคะ
ก่อนอื่น ค่ะไปตรงกลางๆหน่อย
ดีครับ
เดี๋ยว
ไหมคะ
งั้นก่อน
เดี๋ยว
เออ
อื่นก่อนอื่น
เดี๋ยวด้านนี้จะคอ เดี๋ยวก็กล้ามเนื้อคออักเสบนะลูก
ขอคุยกับ จ๋า ก่อนอื่นขอคุยกับน้องพีค
จ้ะ อ๋อคุยก่อนมา
แนะนำเอ่อทักทายแฟนๆก่อนนะครับ
ค่ะ
อ่ะทักหน่อย
อ่ะน้องพีค
สวัสดีครับผม ผมพีทครับ
สวัสดีครับคุณ Nichkhun นะครับ เอาไปกลับครับ
อ๋อต้องทักอย่างใกล้ชิด ต้องทักอย่างใกล้ชิดแม่วันนี้
พอแล้ว
ปลาบปลื้มดีใจกันใหญ่ในวันนี้
ใช่
เอาล่ะ เอาล่ะ ไม่ต้องกรี๊ดเดี๋ยวลูกกระเดือกหล่นลงมานะลูก เดี๋ยวเรานะคะ จะมีผู้โชคดีที่จะได้มาใกล้ชิดไม่แบบยิ่งกว่าซับปากอีกนะ
อ๋อ
อ่ะอ่ะใกล้ชิดประมาณไหนได้แบบ
คุณอา
มากกว่านี้ก็ได้เหรอ แล้วแล้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ใช่
เขาอะ
คุณอาแค่ถามดูว่าประมาณไหนจะได้เป็นไอเดียใช่ไหมคะ
อ๋อ
คุณอา
ทางเราก็แก่เท่าแล้วแหม
ไม่คิดอะไรไม่ได้คิดอะไร
คิด
เฮ้ยไม่คิด
ไม่คิดเออ
อันนี้คือแค่น้ำจิ้มอย่างที่บอกเพราะเดี๋ยวถ้าใครได้ขึ้นมาคุณอยากกอดเหรอจัดให้
อืม เออ
อ่า
แต่ขึ้นมาหมดนี้เห็นทีจะไม่ไหวไหมพี่นะ
ครับผม
ไม่น่าจะไหวฉะนั้นคุณอามีกติกาอย่างนี้นะคะ
รับไม่ไหว
ก่อนที่เราจะเข้างานทุกท่านก็มีบัตรเข้างานใช่ไหมคะ
มีมะอ่ะชูขึ้นมามีบัตร
ไหน ไหนหยิบนะคะ แล้วก็มองบัตรเข้างานของตัวเอง
หรือมีใครมุดลวดสังกะสีเข้ามามีไหมฮะทุกคนต้องมีบัตรนะฮะ
คุณคะที่นี่ไม่ใช่งานที่กลางแจ้งค่ะคุณ เอาล่ะ สังเกตบนบัตรมีลายเซ็นของพี่พีชนะคะ แล้วก็พี่ Nichkhun อยู่ด้วย
เออมีไหมมีไหม
มีไหมคะ ของใครไม่มีไหมคะ
มีไหมฮะหรือใครมีแอบเซ็นของตัวเองห้อยท้ายไว้
อ่า เนี่ยก็จะมีลายเซ็นอย่างเงี้ยค่ะเล็กๆ
ครับผม
ของใครลายเซ็นเป็นสีเหลืองแบบนี้ ขึ้นมาเลยค่ะ
สี่คนผู้โชคดีเท่านั้นค่ะสี่คน
เจอไหมครับเจอไหม
สี่คนยกมือยกมือสตาร์ทตัวลูกเธอออกมาเร็วเธอออกมาเร็วหนึ่งสองสามสี่คนสี่มาเร็วเฮ้ยมี
มาเลย
เฮ้ย
หนึ่งอ้าว
ผู้ชายด้วยว่ะ
พี่ครับแลกบัตรกับคนอื่นไหมครับเอา
เขาก็มีความฝัน
ขึ้นมาไหนดูซิใช้สีเหลืองไหมทีมโทษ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 ทีมงานดูซิ
เทียบเทียบเทียบแต่ละ เทียบกับอันนี้สิจ๊ะ
ใช่ไหม
ตายแล้วนี่
ใช่ไหม
ใกล้ชิดจริงๆ ต้นหอมงานนี้ใกล้ชิดจริงๆ
ใช่ไหม
ใช่ไหมครับยินดีด้วยครับโอ้
นี่ เอ้าและและสรพงษ์ฉันได้ขึ้นไหมสรพงษ์อ่ะเธอได้สีเหลืองไหม Nichkhun ถึงกับปาดเหงื่อเลยเว้ยแม่
Nichkhun บอกว่าเอองานนี้
เธอจะมาแอบลักถ่ายรูปไม่ได้นะสาวิตรีฉันยังไม่อนุญาตแม่
ต้องได้เป็นผู้โชคดีก่อนใช่ไหม
เธอต้องได้เป็นผู้โชคดีก่อนเธออย่าคิดว่าเธอขึ้นแล้วเธอได้เลยนะ
ผู้โชคดีสองในสี่คน
เธอพลาดไปเธออาจจะได้ตุ๋ยหรือหอมแทน
ทำบุญมาดีๆนะ
หนึ่งสองสามเฮ้ยสรพงษ์ได้ขึ้นเว้ยเอาแล้วเอาแล้ว
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
เอาแล้วล่ะค่ะ
นะคะงานนี้ล่ะค่ะลูกค่ะเอาเลย
อ่ะฉะนั้นนะคะเมื่อได้สี่สี่ผู้โชคดีนี้แล้วนะคะก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะมาเอ่อร่วมสนุกกัน
สัมภาษณ์นะ ค่ะ ลุ้นลุ้นผู้โชคดีกัน
ไม่ต้องลุ้นแล้วนะคะแต่ไม่ได้เรื่องการกอดใกล้ชิดนะคะเป็นเรื่องวันนี้นะคะ
ค่ะ มอบของก่อน
พี่พีชนะคะกับพี่คุณนะคะก็มีแบรนด์ซุปไก่สกัดที่มีลายเซ็นนะคะ
โอเคครับ
มอบให้
ของพี่คุณกับพี่พีชไปเล
ค่ะ
ย
ห้ามห้ามแอบมาลักกอดนะมอบของเฉยๆนะเออ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเอามองกล้องด้วยกล้องไหนของเราคะนู่นค่ะนู่นกล้องที่ใส่หมวกคนนู้นนะคะเอามองหนึ่งสองสามนะคะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนแรกฉันยังไม่ได้ภาพเลยอะเออเธอได้ภาพก่อนเอ
คนแรกมาใหม่ก็ได้เออ
อ เออแม่อาจารย์
นี่นี่แค่แค่นี้พอแล้วไหมไม่ต้องเล่นเกมเพิ่มไหม
ไม่ มามามา นะนะเออมอบมอบของมอบของ
น้องได้ ได้นี่ก็เลิศแล้วเนาะ
เออเอ้ยหน้าหน้าเออหน้าหน้าชิดไปนะเออเอาเอาละเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่โอ้ ย โอ้ นี่ นี่สุชาติสุชาติ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ไอพี่เจสิ
อ่าลงไปได้ละลงไปได้ละ
คุณอาเดี๋ยวก่อน
ฮะ ฮะ
ปีที่แล้วเขาขึ้นมาเขายังได้กอด Nichkhun เลยปีนี้ให้ลงเลยเหรอ
แม้ ก็ได้ขนาดนี้ก็เลิศเลอแล้วเนาะ
นางอยากกอด Nichkhun กับน้องพีชกันหรือเปล่าอยากไหม
อยากครับ
ว้าย
ว้าย
อยากไหม
อยากค่ะ อ่ะอยากงั้นขยับมาข้างหน้างั้นขยับมาข้างหน้าเพราะเราจะมีเกมนะคะอ่ะพี่พี่ขยับมาข้างหน้านะคะ
แม่ เดี๋ยวก่อนนะ
เราจะมีเกมเรามีประตูสี่บานนะคะ
แต่ไม่ใช่ว่าคนทุกคนจะโชคดีได้กอด
เดี๋ยว
Nichkhun และน้องพีทนะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้บานชิดกันก่อนเดี๋ยวให้พี่พีชนะคะและพี่คุณนะคะไปแอบซ่อนตัวอยู่ด้านหลัง
หลังประตูอ่าเชิญหลังประตูก่อน
หลังข้างหลังนะฮะโอเค
จะเข้าประตูบานไหนก็ได้นะอ่ะสี่คนนี้มาก่อนสี่คนนี้มาข้างหน้ามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปแล้วนะครับไปยัง อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมเข้าไปแอบก่อนนะครับ
อาจะลุกเข้าไปแอบก่อน
ค่ะ เออ
เดี๋ยวทางคุณอากับ
หนึ่ง
ลูก ลูก ลูกรักคุณแม่ใหญ่เลยนะลูกค่ะลูกทำไมลูกไม่กอดกันกับหลานล่ะลูก
หลานอ่ะจะไปทางนี้ตลอดเลย
หลานจะเทตัวมาทางนี้ตลอด
ไหนผู้โชคดีออกมาสิยืนข้างหน้าสิยืนข้างหน้าสิอ่ะยืนข้างหน้าสิ
อานำไป ผู้
ขอกอดเน้นๆอีกสักที
เออขอด้วย เออขอให้ความฝันเป็นความจริงเออ
อยากจะเข้าไปอยู่ประตูเดียวกับ Nichkhun หรือพีทก็ได้วะ
ไม่ได้เขาทำมาสี่ก็ต้องสี่
แต่ว่าสองคน
สงสารสองคนข้างหลังจังเลยเนาะ
เนาะดูนางรังเกียจด้วยแบบเจอหน้าหนูก็
เอ็นดูเนาะ นี่แต่สุชาติดีมากนะกอดคุณอาไม่กลัวเนื้ออาหลุดเลยอะ อะไรนะ
นึกว่าเนื้อแม่
นึกว่าเป็นแม่ครับ
แม่
โอเคโอเคโอเค
ทีนี้ ก็สงสารเอ็นดูนางเนาะ
เพราะแต่ละคนก็มีความฝันของตัวเองฝ่าฟันกันเข้ามา
เออ
ฉะนั้น
เดี๋ยวนะอันนี้เขาได้กอด Nichkhun แล้วอันนี้เขาได้กอดพีทแล้วให้เขาสลับกันกอดบ้างไหมเออเออ
มามามา
อ่ะหนูหนูอุ้ยตายแล้ว
ไม่สลับนี่คือ
นี่
ฉันจัดให้เต็มที่เลยนะเอาให้นางเต็มที่นะเออพ่อพ่อหยุดเออ
หน้าตาดีใจ หน้าตาดีใจมาก อ๋อ
เออ จะมาขอแอบขอเบอร์โทรส่งโทรศัพท์ไม่ได้นะ
พ่อ
ทีนี้เหลือสองนางก็เอ็นดูเนาะเอ็นดูนางเนาะ
เขาก็มีความฝันของเขา
อยากจะกอดกับเขาบ้างไหมอ่ะ
เออ
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะอ่ะ
อยาก
หนู
เราให้
กอดอยากกอดจริงเหรอครับ ถามให้แน่ใจก่อน
อยากกอดจริงป่ะ
เลือกแล้วเปลี่ยนไม่ได้นะครับ
อ่ะจริงอ่ะหนูหนูมีความฝันอะไร
ก็อยากกอด Nichkhun นะคะ
อ๋อ
อ่ะ นางถามว่าน้องพีชด้วยได้ไหม
ด้วย
กอด Nichkhun กับพีชด้วยได้ไหม
ให้ทั้งคู่ก็ได้อ่ะ
อ่ะ
หนูหนูมีของหนู
ให้สักแป๊บให้นางสักแป๊บ
หนูมีของมีค่าอะไรที่พอว่าจะให้อากับทำพี่ต้นหอมบ้าง ที่นำไปเออเข้าโรงรับจำนำแล้วพอจะมี เออ
อ่ะอ่ะเราให้เราให้เราให้อ่ะให้ให้ให้
อ่า
สุชาติสุชาติมาทางนี้มาทีละคนก่อนใจเย็นนะคุณเอ้ย พอน้องเขาโชคดี หนึ่งสองสามมา
พ่อ พ่อ
เอา
อ่ะพ่อ
เดี๋ยว ให้นางสลับกันบ้างไหม
ฮะ สลับสลับสลับ
สลับสลับสลับเออ โอเค พอแล้วพอแล้วโอ้ เป็นยังไงคุณอา
อ่าเป็นยังไงนะ
สัมภาษณ์ความรู้สึกไหม
ก็ ก็อย่างนี้ก็แล้วกันนะคะในเมื่อน้องมาแล้วก็ได้โอกาสดีๆที่จะได้ใกล้ชิดนะคะกับแบรนด์
ครับผม
Genius Duo นะคะก็ขอให้น้องๆทุกคนนะคะทำตามความฝันของตัวเองนะคะตั้งใจแล้วก็ค่อยๆทำไปเหมือนอย่างที่พี่ๆทั้งสองคนได้ฝ่าฟันหลายๆอุปสรรคมาแล้วนะคะอาถ่ายรูป ด้วยสิ อ้าวละค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทั้งสี่คนค่ะ
โอเค ขอเสียงปรบมือ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ถึงเวลาลงก็ต้องลงนะอย่าพี่รีบพี่ไลนะคะอ่าเชิญค่ะ
อ่ะหนูจะลงดีๆหรือจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมา จับกุมลงไปนะคะลูกโอ้แต่ละ ขอให้ความฝันหนูสำเร็จนะคะหนูจ๋าลูกสาวลงทางนี้ลูก
เออ เออ
เออ
แม่ควบคุมกันลำบากจริงๆทีเดียว
ดีจังเลยเห็นแล้วเราก็ชื่นใจก็จะเป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเนาะในเวลาที่กอดนี่คิดอะไรแบบส่งมอบความรู้สึกอะไร
ใช่ครับผมใช่ครับ เอ่ อสมมติความฝันให้กันละกัน
เออพี่ล่ะพี่ล่ะส่งมอบอะไร
เรามอบความสุขให้กันครับ
ดีนะคะก็ขอให้สำเร็จทุก